ผมเข้มแข็ง
เพราะอะไรเศร้าเมื่อยครับบ่เนี่ย
อืมน่านี่และคนภาคผมเมืองหน้ามาเลยครับนี่นี่ล่ะ
เมื่อย
เดี๋ยวบ่นี่
ทีมงานสั่งแขกครับจอดซ่อมอีกแล้วครับมื้อนี้ก็ได้
เนี่ยตัวใหญ่นี่
บ่ทนแจ้งอีกครับมื้อนี้
เนี่ยมันทื่อมันทื่อ
ทีมงานนอนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาครับ
เหยียบ กูเริ่มปาดมือบี้เหยียบไปทางแล้วไม่ละ
นี่สร้างบีแล้วยิ้มเลยสร้างบีแจ้งอีกเพิ่นว่ามื้อนี้ <laughs> เน็ตเครื่องอีกหัวแจ้งนั่นน่น ยกโป้แถมก้อยด้วยไหม มาครับสมตัวเดินมันบ่นะ
เอาน้ำไม่มีบ่
โอ้ยดึกดื่นครับ
ตรงนั้น ก็ย่านนะครับแค่ต้องไงเข้าไป กูว่าเพียงกูโหมัน <laughs> อาจารย์
ทำไปซ่อมไปครับเจอนาลอกครับนาลอกนาตม
น้ำเต็มถัง บริโภคคือของลาว ทกกับเครื่องนี่ครับว่านี่ว่าบวกทำได้ไหม
เออ ใคร ใครแต่ทีมงานเฮามีแต่สร้างครับผม
มา เอามาลุกจับยังไงนี่
พี่ดังพี่ เอาอย่าง
เอาตัวย่อมา
น่า
ช่วงหลังๆนี่เพื่อนคล้องมันไม่ยกออกไปซ้าย
สร้างครับช่างสมอสี่คนนี่มีแต่สร้างเหมือนกับผม
ซ้ายแตกขวา
ช่างบีกับสร้างครับเป็นช่างสร้างทำลายผมเนี่ย
ไม่ใช่บ่ ไม่ว่าทางเขาโถ ไวเลยน้องมันลมอยู่บ่มันลมไหม
เขาพากันลุยงานพวกผมพากันซ่อมครับ
นี่นี่นะ เอาสอดเข้ามา
นี่ตัวนี้ครับผม
สอดเข้ามา สอดตะปูมา
ใครแต่ทีมงานเข้มแข็งครับเขาบ่ต้องกินกันเลยครับงานนี้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไอ้เก่า บ่ได้
เออเออบอกให้แบบนี้ขึ้นกว่านี่ เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว น่าตัวนี้สบายเลยมันเบาดิ
แค่นั้นคืออยู่แซ่บ
ฮึดฮึดฮึดโอ้แจ๋วแจ๋ว
แรกเลยครับ
แจ๋วว่ะนะฮะเดี๋ยวออกไปบนทางนอกคือเก่าครับผม สร้างวัดเป็นสีอายครับ ช่างตีเลยนะ ให้ผมถ่ายคลิปเดี๋ยวแม่อย่าเครื่องผมแม่
แจ็คแสลงดิแสลงเนี่ย
เออ
เดี๋ยวไงเดี๋ยว
แสลงโยจะอยู่ยี่ใดเนาะ
มามาเนี่ยได้แล้วได้แล้วแบต
เอ้ยเออได้แล้วได้แล้วครับ
น้อยเดี๋ยวเรามา
เฮาสิปิดเดี๋ยวได้หมอแบตเฮาจะมันบ่แจ้งนี่ ปิดหมอแบตเฮาก่อน ปิดหมอแบตเฮาก่อนมืดเนาะเดี๋ยว
บิใส่
เปิดสักหน่อยปล่อยเขาเย็นน้ำ เอาอยู่เครื่องเพิ่นสักหน่อยผมก็ได้ เอาสักทีเฮ้ยโอ้ย
มันคือง่ายเลยพี่
โยมยังบ่ได้เข้าเนาะ
โดเตะบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เบื่อ
ใส่
ลืมใช่ครับผมโอ้ช่างมีกับผ้าอยากไปเกี่ยวโพด
โยห้าไว้ได้แต่
แจ้งนะวันนี้ เออ
รูปมันบ่ได้มีพินบ่พินหรือมีอยู่
บ่มีน็อตหรือว่าล็อกไว้
พอใส่เครื่องมือผิดประเภทว่าเพื่อนตีนทำเลยได้ครับเออ
เริ่มเกมมาเริ่มเกมมา ตีนยันสองบาทเลยเกม
งอบนี้เลยแห้งมันหลาย
อ่าบอกแล้วใส่เครื่องมือผิดประเภทัเอา
ยันยังไงห วโมงไปพร้อม
เออคำปั้นมาทุบเข้าไป นี่
เนี่ยเลยไอ้ผัว
บ่เอาไม้น่ะมาฮ้อนค่อยๆเคาะบ่ได้บ่ทำไม้กับบักสังฮะมา
เอาไว้แป้นไว้แป้นเด้อคันที่ขอเอาไว้แป้นเด้
อย่าเคาะอย่าเคาะ
ฮ้อน
อเพราะว่ามันจะ
อืม
อันตราย
ฮะ
ไม้แผ่นหนึง
ได้ปะ
เออนี่ก็ได้นี่
นี่ไม่ฮักของดี
เอาหน้าเรียบมันเข้าไป
เออบายสนะเกียนบี้ได้
บ่เท่านี้มาข้านคอยกันนี่มา
กินให้ครับพี่เก้าครับ
เอาไหมพี่
เออ เออไปบ้านี่
พี่พี่เก้าครับ
นี่ นี่ละ นี่ละสั่งติทำเองครับผมโอ้ไม่ทะลุ้
โอ ยไว้จังไส
โอ้ หลายอย่าง
ใส่ไม้นี่บ่
นี่พี่
ไม่มันดอก
ไปให้หาไม้มานะอย่ามาพากนะ
อ้าวมันดี
เอาสิวันในเฮือนนะไม้น่ะสามเฮ็ดอยู่บัด
บ่มีนะ เอา
เดี๋ยวไปเบิ่งไม้นี่
เว้นไม่เห็นแก่น
เอาไปเลาะหาจนเมื่อยละหาแล้ว
โอ้เป็นนี่นี่นะนี่ ไม่นี่นะนี่พี่นี่นี่
จังซี่ได
นี่หน้ารอดเห็นนี่นะ
อยู่หลังล้อเนี่ย
เออหลังๆเออไม่ใช่หรอกไม่
อยู่
อ๋อมึงดู
ขยุ่งหรอกไม่
มีวะโยโย่พี่แกน เห็นปะมีปะไม่ขยุงอีกผู้
ไม่ตันล้อมันเลยนะมันที่ไหล
ห้องได้ยมันไหล
โคตรบ่ได้แล้วครับ
มันตกมันแต่ที่ใดอันนี้พี่
ไม่นี่ก็มันดอกมาเป๊ะ
บ่ไม่ไปเปะนะจากต้องไปกินเจียนนั่นนะฮะ
ไหนคนห้องมันห้องมัน
แปรห้องแล้ว
พอไม่แรงบ่
ห้องมันนะ
เอาแสลงนี่ห้องแล้วข้อแสลงนี่เป็นอะไร
เคาะข้างมา เคาะข้างมา
เออเอา
นี่แป๊บแป๊บนี่
เฮ้ยเขาก็ด้วย จับตัว
โอ้ยกูต่อกันดีกว่าไหมวะ
โยบ่ย่านนะ
กูต่อกันดีกว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้กูย่านเลยแล้วเว้ยกูก็ได้
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ๋อมันยังตอกเอง มันยันถูกมือมันเนาะแนวสิเจ็บไป
เออ ไป
ป้าปานพี่จังเห็นมันดิ้นสลาดเฮ้ยบ้านนี่
นี่
สั่งเฮาในการในการอ๋อ
เอาละเอาไปไป
นี่ละ
นักกว่าข้อน้อย
ละ
นี่ละในการเข้าละนี่ละ
บ่ได้
เอาก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมจักนะ
เฮ็ดไปนี่ละลองผิดลองถูกไป
พอจะเอาด้วยนะ นี่แหละ
นี่ยัง
นี่แหละแก
เอานี่สิเอาก็เอานี่นี่ซะเนี่ยเอาไปมันเนี่ย
เอาใช่เขาจะแตกกระทงไว้อยู่เขาจะไปต้องแกน
เนี่ยก็ตี
ตีผ้า
เขาอยู่
อีระเบ้ออันนี้ระเบ้ออะไรบักเงาก็ได้ไปแล้วนี่
ไอ้คอ
เฮ้ยคอยตีใต้คอยตีเนาะพี่
เออ
แข็งเลยเถอะเฮ้ย
เออ
อะไรบักเงาซิ่งกับตัวนี้นะเบ้อหลุดก็ได้
เอาเป็นสลักรถเกี่ยวลักสลักรถไมคโครไปแล้วพี่
เดี๋ยวได้ไหม มันง่ายพวกบ่เท้า
มันที่วัด
เอาสิจุแล้วล่ะ
ได้แล้วได้แล้วเจ็บแล้ว
เจ็บแล้ววะท่านเจ็บอยู่วะ
เอาน้ำมา เลเซอร์มาส่องมันเท่า ได้หรือไม่ได้
เข้าไปตีโอ้มันยังบ่ได้หัวกระดูกมันครับพี่
คอย คอยแหงเมื่อยเดี๋ยวพ่อว่าหัวมันไป
ครับกระดูก
เอาเลเซอร์มาส่องมันว่า
คอยจะร้อยแขน
ปานเห็นงานผ้าเตะบานะ
จำ
เออจำเลย
อ่า
จำ
จำแล้วจำแล้วจำแล้ว
ไปไป
จำว่า
สะท้อนละสะท้อนละ แจ๋ว
มามาบอกมาเบ้บอกเบิ่งสิมา
คำโบ คำโบมีสั่งมัดนี่โบแล้วครับ
ได้ไหม
โอ้รายการเพิ่น
มันจะเอาน็อตเก้าเอาน็อตไม่นี่
โอ้ใช่ซีนโอ้ยพ่อพ่อเลยพี่
เอานี่นี่ยางนี่ยางเลย
เออยางไม่ไม่เฮาโอ้ยมัน
ใครแต่คือสิบ่มีเข้าเป็นบ่เฮ้ยหรือมีเข้าคือบักเงาไอ้บ่
เก้าไม้อย่างนี้
บักเงาบักเข้าเต็มหัว มันยังบืนคะนาขึ้นจนได้ยังว่าอยู่เก่งอีหลีเงา
อยู่บนรถมัน
บริเวณรถมัน
มุนแต่คนยังเคินนอนเนี่ย
อะไรกองอยู่ในไอ้น้ำมันครับเกี่ยวเธอ ไปคูบหนูมันโยกบักเงาไปชักอันนี้
เอาแล้วบ่ใช่ก็บ่มีสะพร้อมเดียวซะ
ใจนะ ไม่ยัง
ของใหม่ของเก่าหรือพี่
ผมอยู่ตรงไหนอยู่ตรง
อ๋อตอนนี้ใส่สกีครับเป็นซี่เรียบร้อยแล้วนะรถอีก เขารถจนสิเมื่อปะสิมาเนาะ นี่ระยะเฮา งานร้อยงานร้อยสุดเฮา นี่ละ
เอาลง
เออเป็นอะไรบ้าง
ตามแม็ก
เข่งหรือเปล่าเท่าละ
บ่เข่งแท้ก่อนบ่
ได้ของ
บ่บ่บ่เกี่ยว
เยี่ยบ่
อืม
เยี่ยละเอียดขึ้นได้
เอากระลิบลงไปมันยังสิตึกเอง
ครับคนแล้วเลย
เข้าเลย
เดี๋ยวพาเก็บเท้าเก่งก่อน
เที่ยงเลยไหม
ทอดเอาเบิดเลยนะน็อตนั่น
บ่ ตัวได้ทอดบวกเขาได้
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเขาต่อเดี๋ยวเอามาได้ไหม
เสร็จตัวนั้นนึงเลย
เออ
เอา
ทีมงานที่ให้ครับ
ตัวเก่าไหม
ทีมงานคุณภาพ
เปื่อยโค้งออกหมดเลยครับ
ยังทีเดียวยังทีเดียว
ทีมงานคุณภาพครับ
อืม ทีมงานนอนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังงออยู่ทีมงานสั่งแขกเป็นในการอยู่ได้ งานบ่ร้อยเพิ่นบ่เอาเพิ่นว่า
ช่วยกันบ่
ยังไหม
เข่งเข่งมันตึงขึ้นสักหน่อยเนี่ย
แค่ยาวตัว
บ่ต้องต่อก็ได้ บ่ต้องต่อ
ทีมงานเข้มแข็งครับ บ่าวดงอินดี้ เป็นถ่ายแต่คลิปครับ
อืมหาแต่คลิปไล่แต่หนูหาแต่ปลา
แต่คลิปเรียกเรียก
แม่นเรียกไปเรียกมันพวงเข้าเก็บอยู่กลางคืนเราบ่อยากเห็นแล้ว <laughs> แค่ยังว่าอยู่ไพ่เหลืองหมด
ข้าขี้ต้มบ่พี่
ได้บ่
ทีมงานครับเข้มแข็งครับ
นั่งเล็บ โย่เฮ้ย
อ่ะตอนลองมันครับผม ลองย่างมันครับเพราะว่าตอนนี้สิเข่งแท็กเนาะครับแต่ว่ามันเข่งแท็กยังบ่ได้นะครับ อย่างอื่นคือเฮาใส่แล้วแล้วอ่ะเข่งแท็กครับผม ขี้ดินโอบร้ายบ่อยู่
แม่นบ่เท่า แล้วว่ามาใหม่ครับ เราไปตั้งเดี๋ยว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 
คายกลายเป็นเข่งนะ เออคายกลายเป็นเข่ง มุนเข้าเรือพุทธ เออคือรู้ อ่านแน่นพูดว่านะ
หมุนเข้าหมุนเข้า เอาอุ้ยตอกตอกกินน้อยหรือว่าวีเพชรได้แมงแก ใช่เหรอ เออเฮ้ยรวมพ่อเหรอ คนเอาไปทุกคนพอ
ออกบ่ได้เอาสว่านออกบ่ได้ อ่า เอาสำเร็จลุล่วงครับผม ลองเกี่ยวเบิ้งครับบานนะ ยังเหลืออีกหลายเจ้าครับคืนนี้ยาวนานอีกแล้วครับผม นี่เนาะครับเจอพอมาเจอนาล่มนะครับเข่าล่มครับโอ้นาขี้ตมพร้อมครับก็เลยนี่แหละครับตั้งเกี่ยวไปซ่อมไปครับผม อ่ะลองลองรุ่นกันอีกครับ มื้อนี้ก็แจ้งอีกคือเก่าแหละครับผม
โอ้ย พอพอพอ
โอเคครับผม ได้ครับได้ครับบาทนะ อ่าเริ่มทำงานครับผมเอาจบสิ้นแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมคือเก่าครับบ่าวดงอินดี้ครับ
ย่างมาพี่กินข้าวก่อนพี่